เอาต้องแกะอย่างไร แม่เกมได้
ชอบอะลูก น้องต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ
จ้ะ
ว้ายมันไม่ใช่กรรไกรตัดผมนะลูก มันคืออุปกรณ์ทางการแพทย์เอาไว้คีบ สำลีเอาไว้คีบของอะค่ะ
เริ่มรู้
เดี๋ยวแม่ไม่แปลงข้างนอก